สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายครับมื้อนี้อยู่กับอาจารย์ตาสตูดิโอคือเก่าครับผม บ่เป็นสูตรเก่าเลยครับสูตรใหม่เด้อนี่ เพิ่งมาจากชัยภูมิครับ มากินข้าวน้ำกันครับผมนี่ ในเมนูครับนี่มาเบิ่งยับมาใกล้ๆครับ ซอยจุครับซอยจุซื้อเนื้อมาจากยังตลาด ร้านไอ้ นายอันไปซื้อละ นี่ บ้านฮองฮี่นะครับผมนี่ก้อยครับก้อย มามากินข้าวน้ำกันครับข้าวไม่ใหญ่ เบิ่ง นับแรกจำเจียวก่อนย้ำมาครับย้ำมา นี่ อืม อืม คุ้มอำลำ พี่น้อง อืม อืมพริก อืมแซ่บ เนื้อสดๆ เจียวขมๆ เบิ่งก่อยย้ำมาเบิ่งก่อย คุยครับไม่ไงจำเลือดสดเลือดนี่โศกเล็กนี่ อืม มามาพี่น้องมา คำยังไงพี่น้องเบิ่ง นี่ ก้อยเสือติดมันจังหน่อย อืม คำยังไง อืม กินยำได้กับแซ่บนั่น อืม อืม อันนี้เมนูตากล้อง แซ่บด้วยกันครับ อืม สุดยอด เมนูแกเลียน <coughs> ย้ำเบิ่งครับนี่ ใส่จุ มาครับพี่น้องมา ลงยำเด็กซอยแบบลูกเต๋าเลยครับนี่ กินแบบลูกเต๋าเลย เจ้าขี้เพี้ยพร้อมเจ้าใส่ ใส่ บูยำมาใกล้ๆยำมาใกล้ อือหือ จำเลือด อืมมีแห้ง หิวเข่าพี่น้อง มาแต่งานศพครับอยู่หนองบัวแดงชัยภูมิ พูดละ เอาคำสุดท้ายครับ <coughs> จิ้มยางละคำให้เบิง นี่ซอยจุ เอา นี่ซอยจุเด้อ จำกับเจียวขม อืมครับ ก้อย มา ก้อยขมนมตั้ง อืม คลิปจากหน้าที่แล้ว อืม แซ่บพี่น้องแซ่บ หิวข้าวแล้ววะตากล้องนะตากล้องหิวข้าวแล้วอ๋อ ปิดท้ายเอ้า โอเคครับผม แซ่บๆครับนะครับ